สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ วันนี้พี่หญิงมาพามาทานไอศครีมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ นี่พี่หญิงอยู่ที่ Swensen's เห็นเมนูไหมเห็นเมนูไหม พี่หญิงอยู่ที่ Swensen's นะคะ สาขา DM Quartier บรรยากาศดีมากเลย อยู่ชั้นล่างนะคะ ใน food court นะคะ Swensen's อย่างที่เรารู้กันเนาะไอศครีมอร่อย ตอนนี้นะ นี่นี่นี่เอาเดี๋ยวพี่หญิงให้ดูก่อนให้ดูก่อนเห็นไหมเห็นไหมเขามีไอศครีมแบบเลิศเลิศมากเลยอ่ะเขามีเป็น toasty ด้วยนะอ่าฮะเป็นขนมปังแล้วก็เป็นขนมปังกับไอศครีมนะคะ แล้วก็ที่พี่หญิงชอบมากเลยเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆจะเป็น เขาจะเป็นเดี๋ยวนะคะ ขอพี่หญิงดูนิดนึง เนี่ยค่ะเขาจะมี toasty sundae นี่ เยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานไอศครีม Swensen's ห้ามพลาดต้องแวะมานะคะ เป็นร้านไอศครีมร้านโปรดของพี่หญิงอีกร้านหนึ่งค่ะ วันนี้ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างทำงานเหนื่อยไหมนะคะ พักบ้างอะไรบ้างนะคะ วันนี้พี่หญิงเอา หมวกรุ่นใหม่ๆนะคะ เอามาเปิดตัวให้ทุกคนชมกันก่อนนะคะ เห็นไหมที่พี่หญิงใส่อยู่ เห็นไหมคะมาแล้ว น้องมาแล้วมาดามเขามาแล้วนะคะHigh Hat Queen Lacy sorry ทานโทษค่ะ High Hat Queen Lace Classy นะคะ High Hat Queen Lace Classy นี่พี่หญิงให้ดู เห็นไหมคะ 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 เป็น หมวก ที่เก๋มากๆนะคะ คาดด้วยลูกไม้ handmade นะคะ ถักด้วยมือทั้งเส้นนะคะ ลูกไม้ถักด้วยมือทั้งเส้นเลยนะคะ High Hat Queen Lace Classy นะคะ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆ พี่หญิงก็เลยเอามาใส่ให้ดูกันก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีนี่ นี่ เห็นไหม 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 สวยมากๆ สวยมากๆ รุ่นนี้High Hat First Lady in Pearl นะคะ เก๋มากๆเป็นงานฟางสานธรรมชาติ แล้วก็เราถักมุกเข้าไปนะคะ บนตัวฟางด้วย แล้วก็ตรงด้านรอบเนี้ยจะเป็นมุกนะคะ มุกปลอมนะไม่ใช่มุกจริง <laughs> มุกปลอมค่ะ เป็นมุกปลอมทั้งหมด 4 แถวเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก สวยมากๆ เดี๋ยวพี่หญิงใส่ให้ดู เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะ พี่หญิงใส่ให้ดูนะคะ นี่ คือ เก๋มากดูสิ เห็นไหม สมกับชื่อรุ่นของนาง High Hat First Lady in Pearl First Lady ผู้หญิง number one นะคะ ผู้หญิง number one ดูสิ เก๋ไก๋มากมาย มากมายมาเลิศเลิศมากๆนะคะ พี่หญิงภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ แล้วก็ยังมี เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้ที่มาใหม่เหมือนกันนะคะ มาใหม่เหมือนกัน นี่มาแล้ว นะคะ พี่หญิงใส่ให้ดูนะ High Hat High Hat <coughs> Lady High เดี๋ยวนะพี่หญิงนึกชื่อก่อนหลายรุ่นมากของเข้ามานึกไม่ออก <laughs> High Hat Lady Chic Number One นะ High Hat Lady Chic Number One พี่หญิงไลฟ์สดนะคะ สดจริงๆ ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น สดจากใจนะคะ สดจากใจจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานสานธรรมชาติเหมือนกันนะคะ แล้วก็เก๋มากๆ เป็นตัว C เห็นไหมแล้วตัวนี้เป็นโซ่นะคะ เป็นสายหนังแล้วก็มีโซ่ถักนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ พี่หญิงจะเอามาอัพเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เอามาใส่ให้ดูก่อนเป็นไง สวยไหมเลิศเลิศมาก สมกับชื่อรุ่นของนาง High Hat Lady sorry High Hat Lady Chic Number One High Hat Lady Chic Number One นะคะ นะ สวยไหมสวยไหมสวยสวยมาก คืองานดีมากแล้วก็ ดูสิ ใส่ออกมาใบเดียวจบ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีรุ่นนี้ที่พี่หญิงเอามา เปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ เรียบง่ายเก๋มากๆนะคะ เท่มาก รุ่นนี้เป็นรุ่นยูนิเซ็กนะคะ ผู้ชายก็สามารถใส่ได้นะคะ เป็นHigh Hat Classic Cool High Hat Classic Cool นะคะ เท่ๆ cool cool เก๋ๆ เห็นไหมเก๋มาก เรียบง่ายนะคะ บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องการอยากได้อะไรมากมาย ความเรียบง่าย เป็นอะไรที่คลาสสิกตลอดกาล พี่หญิงเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบความเรียบง่าย บางครั้งเราไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย หมวกเรียบๆใบเดียวนะคะ ไปได้ทุกที่ cool ได้ทุกที่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ High Hat นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวพี่หญิงจะ บอก ขอใช้คำว่าอะไรดี เมาส์ให้ฟังนะคะ นี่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  High Hat Classic ตุ๊กตุ๊กเห็นไหม กำลังจะ go inter นะคะ มีลูกค้าจากไอร์แลนด์สั่งจองมานะคะ น่าจะเป็นประมาณเดือนหน้านะคะ ให้พี่หญิงต้องจัดการส่งให้ลูกค้า ก็ขอบพระคุณมากเลยที่แบบลูกค้าให้ความไว้วางใจนะคะ High Hat Classic ตุ๊กตุ๊กกำลังจะ go Island เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่หญิงทานไอศครีมก่อนนะคะ ก็ใครมีข้อแนะนำติชมอะไรก็ ส่งข้อความแท็กมาหาพี่หญิงได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ก็พี่หญิงก็ยังจะพูดว่าอะไรดี จริงๆยังเป็นมือใหม่ในการที่แบบ อัดคลิปนะ มีข้อผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอัดสดๆ คลิปสดๆ ไม่มีสคริปต์ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีโพยไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ คิดอย่างไรก็พี่หญิงก็พูดแบบนั้นบอกแบบนั้น อะไรที่ดีก็บอกว่าดีนะคะ อะไรที่ เห็นว่ามีประโยชน์เก๋ๆเลิศๆดีๆ ที่น่าจะมาทาน น่าจะมาดื่ม น่าจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปลองก็เดี๋ยวพี่หญิงก็จะเก็บทุกอย่างที่มันน่าสนใจมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่หญิงไปก่อนนะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่นะคะทำงานก็ เวลาเครียดก็พักบ้างนะคะ พักบ้าง เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองต้องดูแลสุขภาพนะคะ ไม่มีใครมาดูแลให้เรานอกจากตัวเราเอง take care นะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ